สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง New Eat Food นะคะ คลิปนี้ก็จะมาชวนทำเค้กไข่ญี่ปุ่นนะคะ เนื้อนุ่มเด้งแบบนี้ค่ะ ดูสิเด้งดึงๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ สูตรนี้นะคะ เป็นสูตรเค้กไข่ที่เราไม่ได้ใส่สารเสริมใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ความนุ่มเด้งก็มาจากการตีไข่ขาวล้วนๆเลยค่ะ นี่นะคะ นุ่มเด้งแบบนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะ เราก็จะให้ดูเนื้อข้างในตัวเค้กไข่ญี่ปุ่นนะคะ นี่นะคะ ดูข้างในค่ะ เนื้อข้างในก็จะประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นค่ะ เตรียมส่วนผสมให้พร้อมนะคะ จากนั้นเราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ เริ่มต้นกันด้วยที่เราใช้ไข่ไก่เบอร์สองจำนวนห้าฟองนะคะ ทำการตอกไข่ลงไปได้เลยค่ะ ถ้าใครไข่ไก่ไม่สดนะคะ เราก็ทำการตอกแยกนะคะ แล้วค่อยๆแยกไข่แดงและไข่ขาวค่ะ อันนี้เราก็ทำการตอกรวมได้เลยค่ะ เพราะว่าไข่ไก่ของเราสดนะคะ ก็ทำการแยกไข่แดงและไข่ขาวก็จะแยกได้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ทำการแยกให้หมดนะคะ จนครบห้าฟองนะคะ พอแยกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำส่วนของไข่แดงก่อนค่ะ ไข่ไก่นะคะ เราใช้เบอร์สองจำนวนหนึ่งฟองนะคะ ใช้ทั้งฟองเลยนะคะ ตอกใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นค่ะ เราก็ทำการตีไข่แดงให้เขาพอแตกสักเล็กน้อยค่ะ นี่นะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะใส่เกลือลงไปค่ะ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชา และก็จะตามด้วยนมสดรสจืดนะคะ หกช้อนโต๊ะจากนั้นค่ะ เราก็จะตามด้วยน้ำมันค่ะ ห้าช้อนโต๊ะ น้ำมันนะคะ จะเป็นยี่ห้อไหน น้ำมันอะไรก็ได้ ยกเว้นน้ำมันปาล์มนะคะ สามารถใช้ได้หมดเลยค่ะ จากนั้นทำการคนส่วนผสมจนเขาเข้ากันดีค่ะ พอเขาเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่แป้งเค้กลงไปค่ะ แป้งเค้กเราใช้ หกช้อนโต๊ะค่ะ จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้ยี่ห้อเดียวกันนะคะ สามารถใช้ได้ทุกยี่ห้อค่ะ ร่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะคนส่วนผสมนะคะ จนแป้งกับไข่เขาผสมเข้ากันดี ไม่มีเม็ดแป้งเล็กๆนะคะ เนื้อเขาจะเนียนเข้ากันดี คนไปเรื่อยๆค่ะ แบบนี้ค่ะ เขาก็จะเนียนเข้ากันดีประมาณนี้เลยนะคะ พอเขาเข้ากันดีแล้วเรามาทำส่วนของไข่ขาวค่ะ ไข่ขาวนะคะ เราจะใช้สปีดกลางค่ะ ในการตีคือเบอร์สามค่ะ เราก็จะตีไปค่ะ จนเขาขึ้นฟองหยาบๆเหมือนแชมพูนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราค่อยใส่น้ำตาลลงไป แปดช้อนโต๊ะ จะทำการแบ่งใส่สามครั้งค่ะอันนี้ใส่ครั้งแรกนะคะ ก็จะตีไปประมาณ ห้าถึงสิบ วินาทีนะคะ แล้วค่อยใส่น้ำตาลครั้งที่สองได้เลยค่ะ อันนี้เราก็ตีต่อไปอีกค่ะ และก็ใส่น้ำตาลครั้งสุดท้ายได้เลยค่ะ นี่นะคะ พอใส่น้ำตาลครั้งสุดท้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะตีต่อไปนะคะ จนเขาตั้งยอดตามที่เราต้องการ คือยอดประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะ เราก็จะเอาประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นค่ะ เราก็นำไข่ขาวนะคะ มาผสมกับส่วนของไข่เหลืองได้เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็แบ่งใส่ผสมสามครั้งค่ะ แล้วก็ค่อยๆคนตะล่อมไปในทิศทางเดียวกันนะคะ แล้วก็แบ่งใส่ครั้งที่สองค่ะ จากนั้นค่อยๆคนผสมให้เขาเข้ากันดีค่ะ พอเขาเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่ไข่ครั้งสุดท้ายค่ะ คือครั้งที่สามค่ะ แล้วก็ก็คนจนส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ สุดท้ายก็ปิดด้วยการใช้ไม้พายแบบนี้ค่ะ ให้สีไข่เขาเสมอกันนะคะ ตรงก้นๆนะคะ ปาดในทั่วค่ะ จากนั้นค่ะเรามาเตรียมพิมพ์นะคะ พิมพ์เราใช้ขนาด เจ็ดคูณเจ็ดคูณสอง นิ้ว ถ้าใครมีพิมพ์ขนาด แปดคูณแปด ก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะทำการเทเนื้อเค้กลงไปได้เลยค่ะ พอเราเทเนื้อเค้กลงไปเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการเคาะถาดสักเล็กน้อยนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้การปาดหน้าเค้กให้เขาเรียบสักเล็กน้อยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ กระดาษทิชชู่นะคะ ชนิดแผ่นหนาแบบนี้ค่ะ รองลงไปค่ะ แล้วก็เทน้ำร้อนใส่ลงไปนะคะ ถาดที่เราใช้ก็คือถาดขนาด สิบคูณสิบ ค่ะ ถ้าใครไม่ใช้กระดาษทิชชู่ก็เทแต่น้ำร้อนลงไปเลยก็ได้ค่ะ จากนั้นนำตัวเค้กของเราวางลงไปค่ะ และเราก็จะนำเข้าเตาอบนะคะ เตาอบเราเปิดไฟบนล่างนะคะ อุณหภูมิที่ใช้ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา ใช้เวลาในการอบก็คือ หกสิบ นาทีค่ะ นี่นะคะ รอจนเค้กเขาสุกแบบนี้เลยค่ะ พอออกออกจากเตาอบนะคะ เคาะทันทีเลยค่ะ เคาะสัก สองถึงสาม รอบนะคะ ให้เค้กเขาเซ็ตตัวค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะแกะกระดาษไขออกได้เลยค่ะ นี่นะคะ ดูความนุ่มเด้งของเขาค่ะ ความนุ่มเด้งก็จะประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการตัดแบ่งได้เลยค่ะ อันนี้เราจะทำการตัดแบ่งเป็น เก้า ชิ้นค่ะและนี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เค้กไข่ญี่ปุ่นของเราค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ขอบคุณที่ตามรับชม